สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับเตรียมตัวเดินทางแล้วนะครับค่ำนี้เจอกันนะครับ อยู่ลาดกระบังครับ ฉลองกรุง39นะครับ เลี้ยงนี่สิออกไปตะเวนเลยครับกับพ่อโจ นะครับกับวิลา ไปขายเสื้อ มีเสื้อไปพี่น้องพร้อมกับเสื้ออุ๋งอิ๋งเสื้อคายอ้อนะครับ แล้วก็บัตรหนัง นะครับ ซื้อบัตรล่วงหน้านะครับ บัตรเป็นตั๋วหนังเลยนะครับเมื่อนี้ก็เข้ามาพี่น้องก็สนับสนุนหลายอยู่ครับ เจอกันเลยครับค่ำนี้ ตลาดฉลองกรุง 39 ข้างปั๊มคันเทคนะครับ อยู่ปากกล้วยหม่องเก่าพี่น้องครับ เอามีหยัง มีหยังขายอีกเนาะบัดนี้เนี่ย กินปุ๊บขาวปั๊บ เซรุ่ม ครับสวัสดีครับ
เห็นหลังไวๆอยู่แต่ก็ไอ้บ่นั่นตอนไปไทยอีหล่ะ
ครับ
เดี๋ยวไป ปิดวง
ครับ ไปอยู่เนาะครับเนาะ
ค่ะไปปิดวงแต่กรุงเทพบ่ได้ไปนะ
ครับเดี๋ยวพ้อกันครับ ครับ
เอาไว้ไปวันปิดวง
ครับ28ปิดฤดูกาล
นี่ก็คือเข้ากรุงเทพเลยแม่นบ่ค่ะ
เมียนครับ
บ่พักก่อนบ่
อันทีมงานหมอลำเพิ่นก็ไปเลยนะครับ แต่ว่าอัน คอนไว้เพิ่นกัน
พักก่อน มื้อเช้าของไป
ครับ
แต่ว่าอีหล่ามีงานอีก
บ่ครับบ่มีครับ
อ๋อค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ เรียนเชิญพี่น้องครับ ปิดฤดูกาลนะครับ ไปได้อยากให้ไปนะครับ สนามโรงเรียนบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามไปบ่ได้กะเข้ากลุ่มปิดนะครับ149 บาทนะครับ บัญชีเดิมใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ
เอาก็แสดงว่าเอวท่อกันเท่าหญิงใส่ได้อ่ะ
แม่หนาวยัง
ฮักแม่ปะนั่นบ่
ว่าล่ะว่าอยากอะไรอยากใส่ของเก่าให้มันคุ้มค่า แม่ต้องเอาของเก่าแม่มาให้หลานตกทอดมรดก
ย่านคิดฮอดแม่บ่ไปนอนก็เอาไปน้ำบ่
มรดกของแม่ก็คือของหลา
<laughs> เอา24นี่พ้อกันแท้แน่นอนนะครับ กับมุนปุยบันเทิงศิลป์นะครับ ติดต่อเวทีเสียงสีเสียงไว้แล้วเรียบร้อยนะครับทีมไลฟ์สด นะครับ มวลซืนแน่นอนนะครับ24แล้วก็26 27เขากับมาแมวล่านะครับ แมวล่าพาเพลินนะครับโดนแล้วครับไม่ได้มีบรรยากาศแมวล่ารวมศิลปิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เราน้อมความสุขมาฝากพี่ตอนน้องครับ ในวันปิดฤดูกาลนะครับ 28 มิถุนายนนี้
โอ้ย แบ่งพี่กี้แน่ เห็นว่ามันก็ได้
นะครับฝากพี่น้องครับ 17 กรกฎาคมนี้กับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ภารกิจสุดท้ายนะครับของ ฤดูกาลนี้นะครับ แล้วก็พบเจอกันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับ ประชาสัมพันธ์ยาวๆนะครับ ไปหาพี่น้องมีลูกมีหลานอยากเป็นศิลปินเป็นหมอร้องหมอลำกะมาออดิชั่นได้ครับ วันที่ 10 กรกฎาคมนะครับ อยู่
กรรมการนี่นะ
บ้านแพงนะครับ ได้รับการคัดเลือกจากพ่อโจจากกรรมการอุ๋งอิ๋ง
พี่เน็ก
พี่เน็กก็อีไป นะครับ ฝากติดตามนะครับ ใครจะอยู่ ไปต่อหรือใครจะย้ายสังกัด หรือใครจะย้ายจากสังกัดอื่นมาอยู่ที่นี่นะครับ ฝากพี่น้องครับโปรดติดตามศิลปินเก่าไปใหม่มานะครับ
ได้เรียกสั้น
ทีมงาน นะครับ ผู้ที่สู่ต่อ นะครับ ผู้อยู่ก็ให้มีชัยผู้ไปก็ให้มีโชค นะครับ เพราะว่าทุกปีก็ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายนะครับ อยากทุกปี นะครับตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ก็3-4 ปีแล้วก็ ผู้เก่าไปผู้ใหม่มานะครับ เห็นแบบนี้อยู่ประจำนะครับ มีแต่ อีหลานี่แหละบ่ไปไสดอกพี่น้อง นะครับ อยู่กับพ่อโจเพิ่นนี่แหละ ศิลปิน ครับผู้ใหญ่ไปวงสองก็มี นะครับ ฝากเป็นกำลังใจทั้งสองวงด้วยนะครับ ทั้ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์ จะเดินทางแล้วครับ พี่น้องอย่าลืมอย่าพลาดนะครับลาดกระบัง นะครับ ฉลองกรุง 39
บ่แม่น ต้องตัวนี้ก็เฮ็ดแตะคอนเทนต์สตาร์ทรถเปิดฟังผลนี่ละ แล้ว บ่แม่นแต่ถือแก้วเจ้าไปยืนทั้งคน เอาว่า คอยเฮาคอยเฮามองได้หน้าตาผู้ให้คนกันยังเซ็กซี่ บังไงดีดีสีค่อยมองได้
แม่หน่อยจะทีของข่อยเด้อ มันแหงบ่โขบอยู่
ตีมองได้ตีค่อยมองได้ ตีมองได้ตีรัตนาพรมองได้
ไปแม่ ไปแม่ฟังก่อน
ไป
เหมือนมันบวมอ่ะ
ว่ามันเป็น
พูด เอาอันเดียวอะไรก็ แม่หน่อยกี่ดินอยู่
กินไปแล้ว
เรียกว่า
เอาอยู่นี้ไปทำมันไปเนี่ย ไม่ย่างลงหลุมแหม่
<laughs>
ตกหลุมรัก
แต่เว้นได้มื้ออื่น
โอเคพอไปขายเสืออยู่
เมียน
มันใกล้ๆนั่นล่ะ
ครับ
ครูเอ นึกว่าใคร
วันเกิดเพิ่นดิ
ทำไมวันนี้ไม่มาเล่นด้วยเลย
มื้อนี้อะแลงนี่ล่ะ ฮอดมื้อแล้ว มื้อแลงเดี๋ยวเราไปหาเค้ก มื้ออื่น ตอนแลง
ว้าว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 
Happy birthday Happy birthday to you.
บอกผู้หนึ่งผู้หนึ่งจัด
บ่ทันได้ฮอดบ่ทันได้ฮอดบ่แล้ววันเกิดเราเกิด2 ทุ่มมื้ออื่น
เออ เราเกิด
เออ
เออเราเกิด
เออ
ยิงเบิ้งพี
เออ
เบิ่งพี่จังไหนล่ะเฟซบุ๊กเบิ่งบ่ได้
นาฬิกาจากโมงไหน
ไม่ใช่กับดัน
<laughs>
โอ้ยขอเนี่ย
เอาเลยค่ะผู้เอาไปหมดเลย
เราจะไม่อวยพรอะไรทั้งสิ้น เราต้องว่ากันพรุ่งนี้ Happy Birthday ครูเอครูเอแมน
มืออื่น
ตี 2แล้วนี่
เออ
ตี 2เลยวะ
ไม่หน่อยเบิ้งไม่หน่อยอ่ะไม่โป๊ะนะ ไม่โป๊ะเลยเบิ้งหน้าแม่เธอ
ตี 2 1
ไปแล้ว เดินมาบุ
นาฬิกายางบอ
นาฬิกายางอยู่ยางอยู่เพราะว่ามีทานอยู่
มันยางไปทางไหนให้มันยางอ้อม
มันยางไปทางไหน
ยางไปข้างหน้าค่ะ
มันยางเป็นวงกลมเตี๋ย
แม่ห้ามันนำหมด
ไปใส่ละ
หาแล้ว
พี่หมอนไปใส่
นี่ต้นดอก
5 5 10 15 20 25 30 35 40 55 55
ห้าบอก
คือนับหลายแท้
ตี 2 55
เออ
มันคือย่างไว้กูมูแท้นาฬิกา
เอาตีสองอยู่ได้นี่แม่เบิ่งตีสอง
ก็หูอยู่มันคือย่างไว้กูมูแท้
ว่าบ่ทันได้ฮอด
บ่แม่นมันพอได้สี่เด็กสอง
ไปเดินทางปลอดภัย
โอเคจ้า
พรุ่งนี้เจอกันครูเอ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูซื้อเค้กมาให้
โอ้ยอย่าซื้อเลย
เอาไว้
กูได้แล้ว
ไปแล้วค่ะครู
ป้าครู
ไปมือใด
ไป28ก็28เพิ่มจ้ะ
บอแมน28ไป26 6ที่ไปทำอะไร
ฮะ20ยังก่อน
26สิ ยิ้มยัง
26 4 6 4แล้วพี่น้อง
โอเคเฮ็ดแล้วแก๊สเบิร์ด แก๊สเบิร์ดแล้ว
เล่นหมดแล้ว
หน้าบ้านเราไม่ต้องยาแล้ว
มา
มา มาพี่หมอนมา
เอาโศกมันแล้วครับพี่น้อง
ถ้ากระเจสุนอาหารนะหัวปลาข่วยหลายมือเดี๋ยวของ
ได้ยินบ่ล่ะบ่
เขาจะขายสุดเลยซื้อปลาเขียนนั่นไหม
พอชีว่าหมอละมาทำไรปลาข่วยเพื่อน
มีอยู่มีอยู่มีอยู่สุทหารมือได้ยินบ่ล่ะ นั่งมาสุทหารเลยโอ้ย
มือเสียง
ไปอยู่มาเลยไปขายโรตี
มันไปพอดีเลยครับศรีสะเกษ
เอากลับไปเอาเค้กคอยบอกแล้วไงว่าตำกงกล้วย
แล้วบ่เนาะขึ้นมาเนาะ
มีธุระ
เอา ดันมันแล้ว
โอ้ยเต็มติ๊กต็อกอยู่แบบแต่อย่างไรคนไม่รู้ละให้สัมผัสแล้วตอบยังมันแต่ว่ามีสุนัขคมมัน
มันยังบ่คือหมู่
บ้านปลายบ้านปลายบ้านปลายเออบ้านปลายบ้านปลาย
บานปลาย เอา แม่ผ่านมาแล้ว
บานไป
บ้านปลายมันบ้านปลายมันบ้านปลาย
บานไป
ออกสำเนียงกันออกสำเนียง
ไปอยู่เฮ้ เอาหัวที่ละ
โอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องตรงนี้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยสุขทุกคนครับ